เสียงฟ้าร้องหึ่มๆมาอยู่เลย เมื่อ วาน ย้ายใส่ดักปลามาไว้ตรงนี้นะ ไม่รู้ว่าจะมีปลาเข้าหรือเปล่า ยังไม่ได้ดูเลยนะฮะ อุ้ย ปักเบ็ดไว้ตรงนี้ ใส่ ปลาไปพันหมดเลย ปลาน่าจะเยอะอยู่นะครับ นี่นะดักไว้ ไม่รู้จะเข้าเปล่า ขอดูหน่อยดิอุ๊ย ถ้าไม่เข้าเดี๋ยวเราก็จะ ดักไว้ใหม่ ใส่กลับด้าน เดี๋ยว ไม่มีเข้าเลย ลองลองเอาอาหารใส่ดีกว่า อาหาร ใส่ดูนะฮะ เผื่อกบมันเข้ากบเยอะนะ เอ้า ปิดไว้ก่อน มาลุ้นกันต่อครับ ว่ามันจะเข้าไหม ปลายังเยอะมากนะฟ้าร้องหึ่มๆเลยตอนนี้ ไป ฟ้าร้องหึ่มๆเลย ไม่รู้ตกเปล่า ลุ้นกันครับลุ้นกัน ฟ้าฟ้าฟ้า
ไอ้นู่นมันเอียงแล้วย้ายได้แล้วนู่นน่ะ
ไหน
นู่นน่ะ
ไอ้ต้นใหญ่อะนะ
เออ ย้ายขึ้นไปข้างบนนู่น
โอ้
เนี่ยย้ายขึ้น
ทีแรกจะไม่เอาอยู่แล้วไอ้ต้นใหญ่อะนะเอาไปปลูกปลูกไปแล้วเนี่ย
ถ้าถ้า มาค้างอีกอาทิตย์นึงมันตายอ่ะ
เออ นู่นย้ายขึ้นไปข้างบนนู่นน่ะไม่ตาย
ฝนก็จะมาอีก กี้ขุดร่องไว้แล้วเนี่ย
นู่นน่ะเนี่ยย้ายขึ้นไปต่อจากนู่นน่ะขึ้นไปเลย
เออแต่ถ้าไปทางนู้นไม่เป็นไรแต่
ไม่เป็นไรหรอก
ไปขุดเอาดิต้นใหญ่ไอ้คม
ตรงนี้ ฮะ
ไปขุดเอา
โอ้โหเดี๋ยวดิใจเย็น รอ เที่ยงคืนก่อน
ไอ้ต้นนั้นตอนแรกผมก็จะไม่เอามาปลูกแล้วมันใหญ่เกิน
โห
ร้ายใหญ่ก็หนอมแตกแตกออกข้างนอก มันไม่ใช่ว่าไอ้นู่นนี่ นี่ไปปลูกแถวเดียว
มันน่าจะเฉียดเฉียดหรือเปล่าไม่น่าจะมาถึง
แถวเดียวยาวเลย นี่ร่องหนึ่งสองแถวเหรอ
อืม
ร่องกลางร่องกลางยิงกลางไปเลย ร่องเออ
โอ้โหห่างนะมันก็ห่าง
วันนี้ตั้งใจมาเก็บหอย เชอรี่ดูสีทองแล้วลูกเบ้อเริ่มเลยนะนี่
ก็จะไปที่นู่นแล้ว
ทองไม่ทองอยู่นี่หมดนะครับ แล้วก็เขา ค่อนข้างจะ ได้กินดีอยู่ดีไง ก็เลย เอาตัวที่มันแก่ๆ ไปทำกินหน่อย ดู ทองไม่ทองอยู่นี่หมดเลย นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับในนี้ แล้วก็ ขอผักตบออกหน่อยมันเยอะไปนะครับ ในนี้ก็มีกบด้วย เออ เยอะเลยนะหอย นี่ลูกใหญ่ๆ และอย่างหนึ่งมันได้กินอาหาร อาหารกบอาหาร ปลาดุกไงมันก็เลยทำให้มัน ได้อานิสงส์แล้วก็โตไปด้วย โอ้ อืม เอาผักตบออกก่อน เนี่ยอยู่ในนี้เยอะเลยนะ แรกๆก็เลี้ยงไว้นะครับเชอรี่สีทอง
ไม่กล้วยแห้งเขามีกระทืออ่อน
มันก็กลายพันธุ์ไปบ้างแหละ
กระทืออ่อนน่ะฝาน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 ใส่มันก็ตัดมันก็เร็วเร็วเหมือนกัน
หาลูกใหญ่ๆก่อน เยอะนะเยอะเต็มไปหมดเลย ถ้าได้ จากการรื้อผักตบมาก็โยนไว้นี่นะเพราะว่าเขา จะไม่ค่อยหนีไปไหนแล้วเพราะเขาได้กิน ดูลูกใหญ่ๆได้ดู นี่ดูดู ลูกใหญ่ๆเลย กำลังผสมกัน ตอนนี้ดึงไม่ได้แล้วดึงดึงแล้วตาย
ตัดกับหัวเขาใส่ เขาใส่กระวานใส่เร็วไง
ต้องออกไปทำกินบ้างครับไม่งั้นมันก็จะตายนะอยู่ในเนี่ย ทั้งแก่มันก็ตายเลยเสียดาย <coughs> โอ้ข้างล่างนี่ โอ้โหดูสีทองลูกเบิ่มเลย สวยสวย นี่เนี่ยสีทองนะฮะ มีทั้งทองทั้งดำ เดี๋ยวมาดูว่าจะได้เยอะไหม นี่นะได้ ตัวใหญ่นะ แค่นี้พอนะ ถ้าเราไม่เก็บมันก็จะตายเห็นไหม ไปทำกินนะอ้วนๆอย่างนั้นเลยเชอรี่สีทองด้วยดู
ถ้ามันมีเป็นหน่อแล้ว
มันก็จะตาย
เราแยกกันได้
ต้องแยกบ้างนะแล้วก็
อ่าให้มันนั่นก่อนให้มันรอขึ้นนอนหนึ่งก่อนนอนพอใจก่อน
เอาผักตบออกด้วยนะครับ มันจะได้งอกงามใหม่นะหอยกินจนเกลี้ยงเลยนะ เดี๋ยวก็ขยายพันธุ์ต่อนะครับถ้าหอย เราได้จากนู่นนี่ก็มาปล่อยอีกนะแล้วมันก็ได้กินอาหารปลาอาหารกบอะที่เราเลี้ยงไว้ ก็โตเร็วนะ ครับ ได้อาหารแล้วครับ ลงเม็ดแล้ว รอบสอง สวยจัง ดูโอ้ หอยเชอรี่นะครับที่ เอามาจากสวนวันนี้นะมีทั้ง สีทองนะหอยเชอรี่ธรรมดาเนาะ เอาต้มมาล้างให้สะอาดนะครับ แล้วก็จะแกงแค่ทั้งเหนือนะ พริกก็จะมี พริกแห้งนะครับ กระเทียมหอมหัวแดง ข่าตะไคร้ใส่เม็ดผักชีหน่อยนะครับรากผักชีใส่ไปด้วยก็ดีนะฮะ แล้วก็ โขลกให้ละเอียดเนาะ เดี๋ยวเติมเอามาคั่วก่อนเดี๋ยวเติมด้วยน้ำล้างครกและน้ำปลาร้าครับ ตอนนี้ คั่วให้มันเข้าเครื่องนะ ก็ เติมไปแล้วนะครับมี น้ำปลาร้านะฮะถ้าจืดก็ น้ำปลาเนาะเออ ส่วนผักนี่โอ้โหมโหฬารเลยผักนี่เก็บจากสวนก็มีซื้อก็มีนะครับ มะเขือพวงผักกาดนะ แม้แต่ผัก ขมเนาะ แล้วก็ชะอม ใส่ไปนะครับมะเขือพวงเน้นนะผมชอบนะ เดี๋ยวรอเดือดแล้วใส่เลยนะเนี่ย ข้าวคั่วก็ใส่ไปนะเดี๋ยวต้องคนนะเดี๋ยวข้าวคั่วจะไหม้ ต้องคนนะครับ ตอนนี้ก็เดือดนะหอมเลย ชิมดูแล้วอร่อยเลยนะครับ แล้วก็มีฟองก็ตักฟองออกนะตอนนี้จะใส่ผักนะโอ้โหผักเยอะมากเลย มีลูกโดดด้วยดิ ใส่ไป ใส่ให้หมดนะ ทำเองอร่อยเอง <coughs> นี่โอ้ทำกลางบรรยากาศนะฝนปล่อยๆมันทำกับข้าวหน้าบ้าน อุ้ยมีลืมไปนี่ดอกมะรุมดอกมะรุม แล้วก็มี มะรุมอ่อนๆนะมันจะสไตล์ถั่วฝักยาวเนาะเออใส่ใส่ใส่ให้หมดนะ ผักก็ชอบนะครับ นี่ คนไปเลยนะโอ้โห คนไปต้มไปนะครับ แล้วยังมีไอ้เดี๋ยวใส่อีกทีนึงนะก็คือ ผมว่ามันจะอร่อยมากและเติมความหอมได้ดีมากคือเดี๋ยวใส่สุดท้ายเนาะก็คือ ผักชีฝรั่งนะหรือหอมป้อมเปอร์ ผักหอมเปนะ แล้วก็ ต้นหอมผักชีธรรมดานะครับนี่ใส่รากผักชีไปด้วยนะเนี่ยอุ้ยกล้องสองไม่ตรง แล้วดูหอยลูกใหญ่มากนะครับวันนี้ไปเก็บมานะครับหอยเชอรี่สีทองกับ หอยเชอรี่สีทองกับหอยเชอรี่ธรรมดาเนาะ เพราะว่าเลี้ยงมานานมากแล้วก็ ลูกใหญ่มากแล้วก็มันก็จะหมดอายุแล้วนะฮะเลยก็ต้องรีบทำอุ้ยหอมอันนี้มาเลยนะครับหอมไอ้ ชะอมชะอมก็เก็บที่สวนนะมีประมาณ สามสี่ต้นเองนะแต่ว่าใส่เอากลิ่นมันเนาะ ที่จริงมันก็ขาดทางเหนืออีกคือเขาเรียกจะข้านจะข้านพอดีน้องเอามาให้ก็เสียไปละ แล้วก็มี เห็ด เห็ดนางลมเห็ดลมเห็ด อะไรอะเห็ดกระด้าง หรือเปล่า ที่แก่ๆหน่อย แล้วก็มีดอกงิ้วยิ่งดีนะดอกงิ้วแต่ผมไม่ใส่ละ ใส่แค่นี้ก็เหลือกินแล้วนี่โอ้ยตอนนี้แค่คนไปเพราะว่ามันมีข้าวคั่วนะข้าวคั่วมันใส่เยอะ แล้วก็จะหอมหอม เมนูเนี้ย สุดยอดเลยนะฮะเพราะว่า <coughs> ไม่ไม่มีหอยขมกินแบบนี้ก็ดีนะ มันได้กินเป็นเนื้อเนื้อเลยตอนตอนในเนเชอรี่สีทองตอนใหญ่ โอ้หอม สุดยอด นี่ อร่อยแน่นอนครับ อ่ะ คลิปต่อไปเอต่อไปก็คงไม่ต้องพูดถึงนะเดี๋ยวผมก็จะกินข้าวแล้วเพราะว่า มันก็จะเริ่มดึกแล้วเนาะเนี่ยมาเจอกับแกงแคหอยนี่ โอ้ย แกงแคทางเหนือนะ มันไม่มีผักเผ็ดเออผักเผ็ดหรือผักคาดนะไม่มี ก็ แค่นี้ครับแล้วติดตามกันต่อนะครับกับคลิปหน้าเนาะกับพ่อครัวคนบ้านนอกวันนี้นะครับ แกงแคหอยเชอรี่สีทองผสมเชอรี่ธรรมดา อ่าแล้วเจอกันครับ